สวัสดีครับ วันนี้เจอกับพี่แมนเหมือนเดิมนะครับมิสเตอร์แมนนะครับวันนี้พี่แมนมาสอนพับกระดาษนะครับเป็นม้ายูนิคอร์นนะครับผมโอเคนี่จะเป็นแบบนี้นะครับนี่เป็นกระดาษพับแค่แผ่นเดียวนะครับจะใช้สี่เหลี่ยมด้านคูณด้านนะครับในการพับขั้นตอนการพับเนี่ยง่ายมากนะครับโอเคนะครับก่อนไปรับชมนะครับพี่แมนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปรับชมขั้นตอนวิธีการพับกันเลย นี่นะครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็วัดกระดาษนะครับเป็นด้านคูณด้านนะครับพี่แมนจะใช้12เซนติเมตรนะครับเด้อ โอเคจากนั้นเราก็วัดเป็น12นะครับ12นะครับผม โอเคหลังจากนั้นก็ตีเส้นนะครับ ปึ๊บโอเค เมื่อได้แบบนี้เสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็ใช้กรรไกรตัดนะครับ โอเคเมื่อได้ลักษณะแบบนี้เสร็จแล้วนะครับขั้นตอนแรกนะครับทำการพับครึ่งนะครับนี่ พับครึ่งนะครับด้านคูณด้านนะครับแล้วก็รีดปุ๊บ เมื่อรีดเสร็จแล้วนะครับก็ทำการเปิดนะครับจากนั้นก็พับอีกครึ่งหนึ่งนะครับนี่พับครึ่งหนึ่งแบบนี้นะครับ แล้วก็รีดนะครับด้านขวาก็เหมือนกันครับผมปุ๊บ แล้วก็รีดนะครับโอเคเมื่อรีดเสร็จแล้วนะครับก็ทำการกลับด้านนะครับปุ๊บแบบนี้นะแล้วก็พับครึ่งหนึ่ง ปุ๊บโอเคแล้วก็รีดให้เรียบนะครับ หลังจากนั้นก็เปิดออกมาแล้วก็พับไปครึ่งหนึ่งนะครับ โอเคเมื่อได้แบบนี้เสร็จแล้วนะครับก็ทำการพับเป็นตัวเปิดตัวนี้ออกมานะครับ เปิดออกมาแล้วก็กดไว้นะครับ ก็ค่อยๆใช้นิ้วแม่โป้งนะครับแล้วก็กดเข้าไปนะครับให้มันตรงนะครับ จากนั้นก็รีดนะครับผมปุ๊บด้านขวาก็เหมือนกันนะครับ ปุ๊บ โอเคแล้วก็รีดโอเค เมื่อได้แบบนี้เสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นก็พับลงมานะครับ โอเคหลังจากนั้นก็ทำการพับครึ่งนะครับนี่พับครึ่งแบบนี้เลย โดยการนี้นะครับแบบนี้นะครับปุ๊บ โอเคแล้วก็รีดนะครับหลังจากนั้นนะครับก็หมุนไปแนวลักษณะด้านบนนะครับนี่แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็จับส่วนหัวนะครับแล้วก็พับตามรอยได้เลยครับนี่เอารอยนี้มาชนกับตรงนี้นะครับ ปึ๊บนี่แล้วก็รีดนะครับ โอเคเมื่อได้ลักษณะแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็เราก็ทำการ เปิดนะครับ นี่เปิดตัวนี้ปุ๊บ โอเค แล้วมันก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการพลิกนะครับ แล้วก็เปิดตัวนี้ออกมา ปึ๊บประกบกันแบบนี้นะครับปึ๊บ นี่ เราก็จะได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จับตัวตรงปลายนะครับ ปลายกระดาษตรงนี้นะครับ ให้พับแบบนี้นะครับปึ๊บ ปึ๊บ นี่โอเคมาได้แบบนี้เสร็จแล้วนะครับ เราต้องการเขาของยูนิคอร์นนะครับ เพิ่มขึ้นนะครับนี่ ให้มันแหลมสวยงามนะครับ เราก็พับไปครึ่งหนึ่ง ปึ๊บโอเค ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการพับตัวนี้นะครับ นี่พับตามแนวตัวนี้เลย ปึ๊บ โอเค พับไปเลยปึ๊บหลังจากนั้นก็เก็บมุมนิดนึงนะครับ ไม่ให้มันเป็นเหลี่ยมนะครับ ปึ๊บ โอเค เก็บนิดเดียวนะครับ แล้วก็พับตรงกระดาษตรงนี้ขึ้นไปนะครับ นี่ ให้ได้ลักษณะแบบนี้นะครับนี่ หลังจากนั้นนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็ทำการพับนะครับ พับตัวนี้นะครับ ดึงกระดาษตัวนี้เข้าไปสอดนะครับ ปึ๊บ โอเค แล้วก็พับสามเหลี่ยมเก็บออกมาแบบนี้นะครับปึ๊บ โอเค แล้วจากนั้นเราก็สอดเข้าไปนะครับ ในบริเวณที่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็รีดนะครับ แล้วก็เก็บมุมปากนะครับ มุมปากของม้านะครับผม ปึ๊บ นี่ จากนั้นก็เสร็จแล้วนะครับ เราพลิกกลับด้าน นี่เราก็จะได้เป็นส่วนของม้ายูนิคอร์นแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็ทำการตกแต่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของขนหลังนะครับ นี่ขนของมันของม้านะครับปึ๊บ มันใช้ปากกาเมจิกนะครับ ปึ๊บ แล้วก็อันนี้ก็ส่วนนี้นะครับ อันนี้ก็ตกแต่งเหมือนม้าเลย ปึ๊บ โอเค จากนั้นก็วาดลูกตานะครับ พี่แมนจะให้เป็นม้ายูนิคอร์นหลับนะครับปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ใส่จมูกนะครับ นี่ เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการพับกระดาษเป็นม้ายูนิคอร์นนะครับ ง่ายมากเลย แล้วก็ลองไปพับกันได้นะครับ ก็โอเคนะครับ พับกระดาษเป็นม้ายูนิคอร์นนะครับ มีน้อง request ขอเข้ามา พี่แมนก็เลยจัดให้นะครับผมก็โอเคก่อนจบนะครับ พี่แมนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไป โอเคสำหรับวันนี้พี่แมนขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรรอติดตามชมได้เลย สวัสดีครับ